สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดเผ็ดกบใส่ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแกงครับไปผัดกับน้ำมัน ผัดจนหอมได้ที่ก็ใส่กบลงไปครับ กบนี่เราเป็นสับมาเรียบร้อยแล้วครับ สับจนละเอียดครับพี่น้องครับนี่ ผัดคลุกเข้ากับพริกแกงให้เข้ากันครับ ผัดจนกบกบสุกครับพี่น้องครับ ผัดจนแห้งครับพี่น้องครับนี่ ผัดกบ สุกได้ที่ก็ใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มลงไปครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับพี่น้องครับ ทิ้งไว้สักครู่ แล้วก็ปรุงรสครับพี่น้องครับเนี่ย สีสันหอม น่าทานครับใส่น้ำปลา น้ำมันหอย ผงชูรส ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ หอมทะลุจอเลยครับพี่น้องครับ ใส่ใบมะกรูดกับพริกหั่น เป็นพริกสดครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ใส่ใบกะเพราครับขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องครับผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ ผัดจนแห้งครับพี่น้องครับ ผัดเผ็ดกบ ใส่หน่อไม้ดองใส่ใบกะเพราใบมะกรูดครับพริกหั่น ครับผม กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องเอ้ยอร่อยอย่าบอกใครครับพี่น้องครับนี่ สีสันน่าทานครับ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูแบบบ้านๆครับผัดเผ็ดกบ ใส่หน่อไม้ดองครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ